สวัสดีค่ะ ลูกค้าที่น่ารักของฟ้าทุกท่านนะคะ วันนี้ฟ้าพาลูกค้ามาดูกับที่ดินแปลงใหม่ของเรานะจ๊ะ ที่ดินแปลงนี้พิกัดอยู่ที่คลอง8 ลำลูกกานะคะ ลูกค้าจ๋า ห่างจากถนนเส้นหลักรังสิตนครนายกแค่ 4 กิโลนะคะ นี่เป็นแหล่งชุมชนเลยนะลูกค้า แปลงที่เราจะขายอยู่ด้านหน้านี้นะคะ ตรงนี้นะคะ มีแค่ 8 ล็อกนะลูกค้า แปลงด้านหน้าตรงนี้สงวนสิทธิ์อยู่ที่แบ่งขายอยู่ที่ 3 ไร่นะคะ ไร่ละ 2,500,000 บาท ยกแปลง 7,500,000 บาท ฟรีค่าใช้จ่ายวันโอนทั้งหมดนะคะ จ้า เข้ามาเลย จ้า พอเราเดินเข้ามาข้างในตรงนี้นะคะ ก็จะมีกำแพงของเพื่อนบ้านนะ ตรงนี้ที่ฟ้ายืนอยู่ตรงนี้นะคะ เราจะทางบริษัทเราจะยกเป็นถนนสาธารณะ 6 เมตรให้ลูกค้านะคะ ที่ดินของเราที่จะแบ่งขายคือยาวเข้าไปเลยนะลูกค้า จ้า นี่บรรยากาศจริงเลยนะคะ บรรยากาศจริงก่อนที่จะได้เคลียร์ริ่งเลยนะนี่นะ สภาพที่ดินจริงเป็นอย่างนี้เลยนะคะ นี่ อันนี้คือมองจากด้านในแปลงนะลูกค้าจ๋า เป็นอย่างนี้เลยจ้า ที่สวยค่ะลูกค้า ด้านหน้าติดถนนคอนกรีต ด้านในมีทางเข้าออกนะคะ เพราะว่าเราจะทำถนนเข้ามาให้ลูกค้าด้วยนะคะกว้าง จ้า นี่จ้า ด้านหน้าแบ่งขาย 3 ไร่ ไร่ที่ 4 เป็นต้นไปแบ่งขายอยู่ที่ 1 ไร่ 1,800,000 บาทนะคะ ฟรีค่าใช้จ่ายวันโอนทั้งหมดเช่นกันค่ะ นะ มาก่อนจองก่อนจ้ะลูกค้าจ๋า นัดโอนกรรมสิทธิ์ที่กรมที่ดินทำเรื่องแบ่งแยกตามสัดส่วนที่ซื้อจริงได้เลยค่ะ นะคะ ที่สวยอย่างนี้เลยจ้าลูกค้า คลอง8 ลำลูกกาเข้ามาจากถนนหลักแค่ 4 กิโล ราคานี้หายากมากๆแล้วนะคะ จ้า หากลูกค้าสนใจนะ ติดต่อหาฟ้าได้เลยนะคะ สายตรงหาฟ้านะคะ เบอร์ฟ้า 0822573957 ค่ะ จ้า แอดไลน์เผื่ออยากได้รายละเอียดตรงไหนเพิ่มเติมนะคะ รูปภาพพิกัดหรืออะไรเพิ่มเติม แอดไลน์ฟ้าได้เลยนะคะ ID ไลน์ฟ้านะ 0829415017 ค่ะ นี่จ้ะ สวยๆแบบนี้เลยลูกค้า มีแค่ 8 แปลงเท่านั้นนะคะ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะคะที่ติดตามนะคะ ยินดีรับใช้บริการทุกท่านนะคะ ทักหาฟ้าได้ตลอดค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ